สวัสดีครับวันนี้ก็ผมนะ DarkHeart อย่างที่เห็นตรงชื่อคลิปเนี่ยผมนะ การ อีโวครั้งใหญ่ของผมนะผมอ่ะคือจริงคือตอนนี้ผมอัดคลิปนี้อยู่ผมไม่รู้นะว่าผมจะตั้งชื่อคลิปว่าอะไรแต่เอาเป็นว่า ดูสิ่งที่ผมมีตอนนี้ครับ เรียกได้ว่าโคตรฟูนะครับผมนะ ตอนนี้ก็เมตาคูรีนของเรานะผมนะได้ปล่อยให้เขาไปพักแล้วนะผมนะเขาได้ไปสู่สุคติเป็นที่เรียบร้อยนะผมนะแต่ที่ไหนแล้วมันยังอยู่ในตี้เราเนี่ยผมนะยังอยู่ในคลัง inventory ผมผมแค่ไม่ได้เอามาใช้นะผม ก็ผมไม่ได้อัด All Star มานานสักพักหนึ่งเลยนะ ซึ่งก็นั่นแหละนะผมผมไม่ได้อัด All Star มานานสักพักหนึ่งนะผมนะในช่วงที่ผมไม่ได้อัด All Star นะผมก็ได้ วิวัฒนาการตัวเองมามากโขนะครับผมนะ คือตอนแรกผมนึกว่าคลิปนี้ของ All Star เนี่ยจะตั้งชื่อว่าประมาณว่าแบบ เสียไป สี่พัน เพชรได้รีวายอ่าได้ตัวหกอ่าเสียไป สี่พัน เพชรโคตรเกลือแล้วก็โคตรคุ้มอะไรประมาณนั้นนะผมนะถามว่าทำไม เพราะว่าเดี๋ยวผมเรียงไทม์ไลน์ให้เลยแล้วกันนะครับผมนะ ก็คือหลังจาก อี พี ก่อนที่มันจบไปนะผมนะตอนนั้นนี่ผมยังถึง story ด่านไททันเล่นด่านไททันอยู่นะผมนะแล้วก็ ไม่ได้มีตัวอะไรมากมายนะครับผมนะตัดกลับมาที่ตอนนี้นะครับผมนะตัดกลับมาที่ตอนอ่าหลังจากนั้นก็ยังไม่ตัดกลับมาที่ตอนนี้นะผมนะเดี๋ยวงงนะผมหลังจากนั้นผมก็ได้เล่นไปเรื่อยๆนะผมนะ จนกระทั่ง ตู้นี่นะครับผมนะในส่วนของตู้เอ่อตู้ X นะครับผมนะตอนนั้นคือผมยังไม่ถึงเอ่อด่าน ด่านอะไรนะ อ่าต้องเรียกว่าอะไรนะ ด่านไอ้นี่ เจ็ดบาปเออด่านของเจ็ดบาปตอนนั้นผมยังไม่ถึงด่านเอ้ยไม่ใช่ด่านเจ็ดบาปด่าน Hunter x Hunter ตอนนั้นซึ่งตอนนั้นผมก็ยังปลดล็อกตู้ Y ไม่ได้ แต่ว่ารีวายสี่ดาวมันเข้ามาในตู้ X นะครับผมนะ ผมเลยทำไงรู้ไหมครับ มันมีรีวายสี่ดาวอยู่ในตู้ X อันหนึ่งเนี่ยผมนะกับอีกอันหนึ่งเป็นในส่วนของเอ่อ เรียกว่าอะไรนะ เจนอสสี่ดาวผมเลยตัดสินใจ เปเพชรไปเรื่อยๆสรุปเสียไป สี่พัน เพชรถามว่าได้อะไรกลับมาบ้างอย่างแรกผมได้เจนอสสี่ดาวสี่อ่าประมาณสามตัวกลับมานะผมนะซึ่งมันเอาจริงมันต้องการแค่สองตัวนะผมนะแต่ทีเด็ดเลยก็คืออะไรนะครับผมนะมันคือผมได้เจ้ารีวายมาครบแปดตัวและด้วยความที่ว่าผมเล่น เอ็กซ์ ดี มาโดยตลอดเนี่ยทำให้ผมมีตัวพอเลยไม่ต้องไปนั่งฟาร์มเพิ่ม ก็กดอัพไปผมก็เลยได้มาเป็นที่เรียบร้อย เนี่ยผมผมก็ใช้ไอ้รีวายตัวนี้เนี่ยนะผมผมก็ทำการใช้รีวายตัวนี้เนี่ยผ่านด่าน story ตั้งแต่อ่าคือตอนนั้นที่ผมได้รีวายหกดาวมาเนี่ยตอนนั้นผมยังเล่นไททันไม่จบนะมันแบบลองสุดท้ายหรือสุดท้ายอ่ะเนี่ยผมนะซึ่งผมก็เอารีวายนี่แหละไปเล่นให้มันเคลียร์ด่านไททันนะผมนะแล้วก็เอารีวายเนี่ยไปแบกต่อในด่าน Hunter x Hunter นะผมนะในระหว่างที่ผมเล่นด่าน Hunter x Hunter อยู่กับรีวายของผมที่เอามาแบกนั้นนะผมนะผมก็ได้ตัวละครใหม่มานะผมนะซึ่งตัวละครใหม่เนี่ยผมนั่นคืออะไรนะผมก็คือเจ้าตัวเมอร์ลินนี่นั่นเองนะผมเมอร์ลินนะผมนะแล้วก็ เอาจริงก็มีแค่เมอร์ลินตัวเดียวที่ผมได้มานะในตู้นั้นนะผมนะมีเมอร์ลินกับอีกอันนึงนี่ก็หนวดดำบ่อันนี้เอาง่ายคือผมจำไม่ได้แล้วคือผมแบบเล่นไปเยอะมากอะแบบตอนนี้ผมจำไม่ค่อยจะได้แล้วแหละนะผมว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างแต่เอาเป็นว่าผมก็ได้เมอร์ลินมานะครับผมนะแล้วก็ได้หนวดดำห้าดาวมาหนึ่งตัวนะครับผมนะ หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นนะผมนะผมก็อันนั้นคือผมเล่นอ่ะเอางี้ดีกว่าคือผมเล่น Story Hunter x Hunter จบใช่ไหมพอเล่นมันจบเสร็จปุ๊บผมก็มาอ่ะเอาสุ่มเอาเมอร์ลิน เอ้ยไม่พอเล่น Hunter x Hunter จบนะผมนะผมก็ทำการไปอ่าเล่น Infinite นะผมนะพอเล่น Infinite เสร็จปุ๊บเกิดอะไรขึ้นนะผมนะผมก็ได้เงินอ่าได้ขอเพชรมาจำนวน เจ็ดพัน เพชรมั้งหรือ ห้าพัน เพชรนี่แหละจำไม่ได้แล้วน่าจะประมาณ เจ็ดพัน เพชรนะผมนะได้มา เจ็ดพัน เพชรนะผมนะจาก Infinite โดยใช้ รีไวทำ damage นั่นเองนะครับผมนะก็ให้เพื่อนผมไปแบกด้วยนั่นแหละนะผมนะ นี่คือเล่นโหมด Extreme นะไม่งั้นผมจะได้เยอะกว่านั้นอีกนะผมนะซึ่งก็หลังจากประมาณนั้นเสร็จปุ๊บผมก็ได้เพชรมาใช่ไหมผมก็เอาไปสุ่มเอาหนวดดำห้าดาวมาหนึ่งตัวกับเมอร์ลินได้มาเป็นของแถมซึ่งดีมากๆนะครับผมนะ พอได้อย่างนั้นแล้วนะครับผมนะผมก็จึงเอ่อจึงรอนะครับผมรอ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 จนกระทั่งเช้านี้เลยนะผมนะเช้านี้ของวันเสาร์ที่สามสิบเมษายนปีสองพันยี่สิบสองนะครับผมนะ มันตู้อัปเดตมาแล้วก็มีหนวดขาวผมก็ได้เพชรมา เจ็ดพัน ใช่ไหมผมก็เลยสุ่มได้หนวดขาวมารวมกับหนวดดำห้าดาวเป็นหนวดดำหกดาวนะครับผมนะแล้วก็ได้โกคูตัวนี้มาเป็นโบนัสอีกหนึ่งตัวซึ่งบอกเลยไอเนี่ยเก่งมากนะผมนะโคตรโหดตอนนี้จะสังเกตว่าในที่ผมไม่ใช้รีวายครับผมใช้โกคูตัวนี้แทนนะผมนะเป็นเป็นตัวที่แบบโคตรโหดนะผมนะอาจจะต้นเกมไม่ได้ดีขนาดนั้นแต่แบบท้ายๆเกมเนี่ยถือว่าแบบแบก story ค่อนข้างจะ chill นะครับผมนะ ก็ได้แหละนะครับผมนะแล้วถามว่าลักซับตัวนี้มาจากไหนอาจจะคุณอาจจะคิดว่าผมเปิดดวงดีเปิดได้ไหมนะผมคุณก็รู้ว่าดวงผมมันเกลือขนาดไหนนะครับผมนะก็เอาเป็นว่าคือเพื่อนผมมันอยู่ดีสุ่มโง่ๆมันก็ได้ลักซัดมาแบบบังเอิญแล้วมันมีลักซัดเอาง่ายคือมันสุ่มได้ลักซัดสองรอบ รอบแรกอะสุ่มปุ๊บมันก็เอาไปเก็บ แล้วหลังจากนั้นอะมาวันนี้เนี่ยแหละนะผมนะก่อนที่ผมจะอัดประมาณ สามสี่ ชั่วโมงเองนะครับผมมันก็สุ่มได้ลักซัดอีกแล้วมันก็เลยเอามาให้ผมนะครับผมนะนี่คือไทม์ไลน์ทั้งหมดนะครับผมนะว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับผมนะ <laughs> ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับผมนะซึ่งแค่เล่าไทม์ไลน์เนี่ยเราก็กินเวลากันไป หก หกนาทีแล้วนะครับผมนะก็เป็นว่ามาดูกันนะครับผมนะเรียกได้ว่าตอนนี้คือเรียกได้ว่าเป็นยุคที่โคตรรุ่งโรจน์ของผมซึ่งตอนนี้ผมก็ใกล้จะได้ตัว tier ห้าสิบสี่ที่เขาลือกันว่าโหดแล้วนะครับผมนะแต่ผมยังไม่เคยดูดูดูอ่าได้ดูรีวิวนะส่วนตัวละครที่ผมได้มาก็แน่นอนนะผมมันก็ได้มาเป็นของแถมก็มี ซุซาคุนะครับผมนะมีไอ้นามิสุดเกลือที่รู้อยู่กันอยู่แล้วมีทันจิโร่ที่รู้กันอยู่แล้วเช่นเคยนะผมแล้วก็อับดุลอิโนสุเกะแล้วก็โกคูแบ็กนะครับผมนะร่างห้าดาวนั่นเองตอนนี้ถามว่าผมกำลังจะทำอะไรนะผมตอนนี้ผมซุ่ม อย่าเรียกว่าซุ่มเดี๋ยวเพราะผมจะมาบอกอย่างนี้แล้วนั่นแหละนะผมก็คือผมกำลังจะทำเจนอนห้าดาวแน่นอนนะผมนะแต่คิดว่าไปมาอาจจะไม่ได้ทำเพราะผมได้โกคูตัวนี้มาแล้วนะผมนะ <laughs> เพราะผมได้โกคูตัวนี้มาแล้วจะทำเจนอนห้าดาวไปอีกทำไมนะผมนะแต่ว่าอีกตัวหนึ่งที่ทำแน่นอนไม่ว่าจะได้ตัวอะไรมาก็ตามคืออะไรรู้ไหมครับ ดูจากตัวละครตรงเนี้ยอ่ะผมให้ทุกท่านเดาอ่ะ เนี่ยตัวละครหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเนี่ยแปดตัวเนี้ย แค่เห็นก็น่าจะรู้แล้วผมจะทำอะไรนะครับนะ ใช่ครับ มันคือตัวที่ ไม่ว่าผมจะสุ่มได้ตัวอะไรมาเนี่ย ผมก็จะทำตัวนี้ครับเพราะว่ามันคือเมตาตลอดกาลนะครับผม ดังนั้นก็คือ ตัวที่ทำให้ผมเลิกเล่นเกม All Star ไปอีกหนึ่งสาเหตุเพราะแม่งขี้โกงเกินไปนะนะ เป็นตัวพังสมดุลนะครับผม เกิดมานานขนาดนี้รู้กันอยู่แล้วนะครับนะคีร่าหกดาวนั่นเองนะครับผมนะโอ้โหไม่ต้องสาธยายถึงความโหดของมันนะผมนั้นจะไปสาธยายทำไมถึงความโหดคีร่าหกดาวนะผมรู้ๆกันอยู่นะครับนะ ใส่ออฟบวก buff เออร์วิน เวลร้อยเจ็ดสิบห้าผมบอกเลยนัดเดียวนะผมนะแบบไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วอ่ะคือแบบสบายทั้งชาติแล้วนะผมนะกดไปแค่นัดเดียวถ้าแบบเอาหนวดดำมาแบบ slow เยอะๆอีจิโกะใส่ออฟมา slow เยอะๆอย่างเงี้ยคือจบอะนะผมนะคือคุณกดครั้งเดียวจบเลยนะผมนะคุณไม่ต้องแบบไปฟาร์ม infinite อีกแล้วนะผมนะมันได้เพชรมาแบบไม่รู้กี่หมื่นกี่แสนนะผมไม่ถึงแสนแต่แบบไม่รู้กี่หมื่นอะนะผมนะซึ่งก็นั่นแหละนะผมนะถือว่าผมสาธยายมามากพอแล้วนะผมนะเดี๋ยวเราไปเล่น story กันเลยดีกว่านะผมนะซึ่งคลิปวันนี้เนี่ยเราอาจจะทำการตัด story เล็กน้อยนะผมน่าจะมี fast forward หรืออะไรก็ตามนะครับผมนะซึ่งก็นั่นแหละนะครับผม นะผมก็มาถึงด่านนี้แล้วนะเออเนี่ยผมนะความจริงผมควรจะเล่นด่านนี้ใช่ไหมแต่ว่าแบบคือตอนนั้นที่แบบตู้วายตัวพวกอ่าดีๆไอตัวดีๆมาตอนที่ตอนนั้นที่ตู้วายแล้วมันมีตัวดีๆมานะครับผมผมแบบผมเร่งไงผมแบบโคตรเร่งรีบแบบว่าแบบต้องสุ่มให้ทันให้ได้เนี่ยผมนะผมก็เลยอ่ะรีบเล่นรีบเคลียร์ story เลยนะผมนะแล้วก็รีบไปสุ่มนะครับผมนะประมาณนั้นนั่นเองเนาะ ผมก็เลยไม่ได้อัดนะผม มาผมก็เล่นมาถึงด่านที่ห้านี้นะผมนะก็มาเริ่มมาเลยนะผมนะ let's go ก็แน่นอนนะขนาดผมเวลจะร้อยแล้วแม่งก็ยังวาร์ปกลับมาตรงนี้เช่นเคยนะผมนะซึ่งผมก็ไม่ได้เกลียดเลยนะผมก็ค่อนข้างที่จะชอบบั๊กนี้นะถือว่าเป็นหนึ่งในเสน่ห์ของเกมมั้งเออนะผม <laughs> ก็นั่นแหละนั่นนะ วันนี้เอาสตาร์ เอ็ก พี คูณสองอยู่เพราะเป็นวันเสาร์แน่นอนนะผม เดี๋ยวใกล้เวลร้อยนะผมคิดว่าอีกสัก อี พี สักสองสาม อี พี ก็น่าจะเวลร้อยแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะผมนะ พอเวลร้อยไปโลกสองกันนะผมนะ พอไปโลกสองได้นี่ก็คิดว่าเอาจริงคือเกมนี้มันก็แบบค่อนข้างที่น่าจะน่าจะชิลขึ้นเยอะนะผมนะคิดว่านะจากสภาพคือซีรีส์นูรูโปเนี่ยน่าจะจบไวมาก นะครับผมนะไอซีรีส์นูรูโปที่เป็น Blox Fruits นูรูโปนี่แม่งโคตรนานป่านนี้แม่งเพิ่งถึงโลกสองเองนะครับผมนะส่วนซีรีส์นี้โอ้โหแป๊บเดียว จะจบแล้วนะครับผมนะ <laughs> ผมบอกเลยนะมันไม่ถึงร้อย อี พี แน่นอนสำหรับซีรีส์นูรูโปนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึงร้อย อี พี แน่นอนยกเว้นผมจะทำคอนเทนต์แบบเสริมหรืออะไรก็ตามนะครับผมนะซึ่งถามว่าเปิดเกมมาผมทำอะไรนะผมผมทำอย่างนี้นะนะผมทำการจะวางโกคูตัวหนึ่งไว้ตรงนี้นะผมนะไว้ตรงมุมนี้เลยนะครับผมนะ แล้วก็ทำอะไรต่อเนี่ยผมนะง่ายๆครับ วางบูมา อัพ ถ้าเกิดมีตัวหลุด รอเวฟสคริปต์หรือถ้าเกิดมีเงินอยู่แล้วก็วางไมกี้แล้วก็อัพแค่นั้นแหละนะผมนะชิลเนี่ยผมนะแล้วก็วนวัฏจักรนั้นไปเรื่อยๆนะผมนะแล้วก็ผ่านนะผมนะ <laughs> เป็นอะไรที่ง่ายมากแต่ป่านนี้ไมกี้อยู่ก็ยังใช้อยู่นะคือหมายเลขยี่สิบเอ็ดที่บอกว่าอ่าเดี๋ยวอาจจะไม่ได้ใช้อ่าอาจจะได้ใช้อีกยาวเลยซึ่ง โอ้โหโอ้โหโอ้เสียงโคตรดังเสียงโคตรดังไปโดนอะไรมาครับพี่ โกคูเสียงดังมากนะหมายกอดปรับลงเลยเดี๋ยวนี้ นี่ก็น้อยไปแป๊บหนึ่ง สักประมาณนี้นะนะ เสียงดังมากคุณผู้ชม ตกใจหมดเลยเนี่ยผมนะซึ่งก็นั่นแหละนะผม ก็จะวางบูมาแล้วก็อัพไปเรื่อยๆนะซึ่งสรุปก็คือบูมาเอ้ยไม่ใช่บูมาหมายเลขยี่สิบเอ็ดผมไม่ได้ใช้แล้ว อาร์ ไอ พี นะผมนะแต่ว่าประเด็นคือไมกี้ยังใช้อยู่นะคือแม่งเก่งมากอ่ะทั้งโคตรโหดนะผมนะคือตอนนี้ผมก็เอา Bomb Off มาใส่ให้กับไมกี้แทนนะผมนะถามว่าทำไมถึงไม่ใส่ให้กับในส่วนของโกคูนะครับผมนะเพราะว่าลืมง่ายๆแหละนะผมเหตุผลง่ายๆคือลืมนะครับผมนะแต่ผมรู้สึกว่าผมใส่ Bomb Off กับไมกี้ก็ก็ยังดีกว่านะถือว่าดีกว่านะผม นั่นแหละนะนะ แต่ว่าตอนนี้หนวดดาวได้ทำอะไรไหมเหอะไม่นะผมนะไร้ประโยชน์นะผมนะ <laughs> ใน story เนี่ยตอนนี้ใน story มันยังไม่ยากไงมันก็เลยค่อนข้างที่จะไร้ประโยชน์นะครับผม โอเคดีนะมันไม่ตัดการอัดของผมนะผม ชิบหายและเห็นไหมครับที่มันอัดหน้าจออยู่เนี่ย มันคิดว่าพื้นที่ของผมตอนนี้มันเต็มนะพื้นที่เครื่องเฮ้ยจะเองไปโดนตัวไหนมาทำไมมันถึงเต็มวะ เผื่อไม่รู้นะผมในกิกที่เพื่อเครื่องผมเก็บได้คือสองร้อยห้าสิบหกกิกะไบต์นะ ซึ่งเยอะมากนะผมนะ แต่ถ้าถามว่าคือมันเยอะสำหรับ iPad เยอะสำหรับเกมอะไรพวกนั้นมากแหละ แต่ว่า สำหรับคอมมันก็ค่อนข้างที่จะกลางๆ ไม่ได้เยอะมาก ไม่ได้น้อยเกินไปนะผม แต่มันจะเต็มได้ยังไงวะก็ยังงง น่าจะเป็นเพราะไฟล์วิดีโอผมมั้ง เออเดี๋ยวลองไปเคลียร์ดูนะผม เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรารีบตัดฉากเลยดีกว่านะผมนะ เพราะถ้าเกิดเราไม่ตัดนะครับผมนะ อาจจะชิปหายได้ ไฟล์อาจจะหลุดแบบอยู่ดีก็หายไปเลยก็ได้นะผมนะ ใครจะไปรู้นะผมก็เอาเป็นว่าตัดเลยละกันนะผมนะ ก็ตัดไปแค่นะนะตัดกันมาแล้วผมได้ทำการไปเคลียร์ไฟล์เล็กน้อยนะผมนะ ซึ่งตอนนี้สถานการณ์ชิบหายอยู่นะผมนะ โอ้โห บอดมันหลุดกันเข้ามานี่นะผมนะ หลังจากที่โกคูได้คันนี้ก็ได้บอลเกงกีก็ชิลนะผมนะ พอโกคูมันได้บอลเกงกีผมก็จะปรับเป็นลาสเสร็จแล้วก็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 เก็บให้หมดนะผมนะ <laughs> ชิลแล้วอ่ะตอนนี้นะผมนะ ขอแค่โกคูได้บอลเกงกีทุกอย่างก็จบจะจะจะจบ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 ที่ไหนแล้ว เดี๋ยวขายมาวางตรงนี้ด่วนเลยเดี๋ยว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 เอกใจเย็นนะใจเย็นพี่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 เออเออพี่พี่พี่เราเราเราคุยกันได้เราคุยกันได้เออหนวดดำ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 เออ ไปเคลียร์ไฟล์แป๊บนึงนี่หาจะเกือบตายนะเนี่ย อะไรวะเนี่ยนี่ผมไปเคลียร์ไฟล์แป๊บเดียวนี่เกือบแพ้เลยเหรอวะ ถ้าเกิดผมกลับมาดู ช้ากว่านี้นิดนึงนี่ผมว่าผมแพ้ไปแล้วเนี่ยผม <laughs> มอนแม่งเดินเข้าป้อมแบบเดินชิวกันเข้าป้อมไปแล้ว แต่หลังจากนี้แหละนะผมถ้าเกิดเราสามารถเคลียร์บอท wave นี้ได้ก็เรียบร้อยแล้วนะผมไม่มีอะไรต้องกลัวแล้วนะผมนะโอ้โหถ้าเมื่อกี้ไม่ขายบูมาผมว่าผมจบแน่นอนนะผมนะไม่น่ารอดนะผมนะซึ่งก็ถือว่าการขายบูมานี่เป็นการตัดสินใจที่โคตรถูกต้อง เพราะถ้าเกิดผมไม่ขายบูมานะครับผมนะผมผมผมแบบ ผมเอ็นแล้วอ่ะผมแบบหมดสิ้นทุกอย่างผมแบบจบแน่นอนนะผมนะ <laughs> ไม่น่ารอดนะครับผมนะก็นั่นแหละนะผม เฉลี่ยตอนนี้เวลาผมทำอ่าอ่าเล่น story รอบหนึ่งผมจะได้ damage อยู่ที่ประมาณ สิบ กว่าล้านนะประมาณสิบห้าสิบหกล้านประมาณนั้นนะผมนะซึ่งก็ถือว่าเล่นตาหนึ่งก็ได้เพชรมาประมาณห้าสิบเม็ดนะผมนะซึ่งก็ค่อนข้างจะ ที่จะไม่เยอะแล้วก็ไม่น้อยนะผมนะ เอฟเฟกต์อาจจะดังไปนิดนึงนะผมนะต้องขออภัยนะผม อ่าเรามาอยู่ตรงนี้จะได้เบาๆนะผมนะเห็นไหมแบบผมบอกแล้วชิลแล้วนะผมนะ easy นะผม หรือเปล่าวะ เองเอง easy ไหม easy แหละเออเลือดหกหมื่นเองอันนี้ตีเท่าไหร่โอ้สามหมื่นห้าซิวนะผม ซึ่งก็บอสนี่ก็ยิ่งชิลใหญ่เลยนะผมนะ เพราะว่าบอสก็แน่นอนว่ามันแบบมันมันตัวเดียวโดดๆแล้วมันก็เดินมาแบบจากแดนไกลอะนะ ซึ่งก็นั่นแหละนะผม เฮ้ยนี่จะซวยจริงๆนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่จะมาซวยอะไรตอนนี้ไม่ได้นะเฮ้ยแป๊บหนึ่ง อะไรวะเนี่ย ต้องไปอยู่ดีๆก็ยากขึ้นมาวะ อัปเกรดอัปเกรดรัวๆดิ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรของเองวะเนี่ยเดี๋ยวบอสเราอยู่ไหมไอ้บอสเนี่ยมันเอาอยู่เลยนะครับผมนะแต่ว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยตรงนี้จะถามก่อนว่าเอาอยู่ไหมตรงนี้นี่จะเอาอยู่ไหมมาดูกันนะผมนะเอาเลยเอาเลยต้องไหวแล้วต้องไหวแล้วเอาเมอร์ลิน stun ได้มาเมอร์ลิน stun ได้ป่ะเอาเข้าไปเออเข้าไปเออ stun ทั้งทั้ง stun ทั้ง slow อะเล่นมันสิตอนนี้ไม่รู้เลยนะมันตายหมดยังตายหมดแล้วใช่ไหม ใช่ไหม ขอทีเถอะนะ เออ ตายหมดแล้วโอ้โห เกือบแพ้ซะแล้วเป็นไงล่ะผม บอสอยู่ไหนอ๋อบอสอยู่ตรงนี้ โอ้โห ปกติความจริงนี่ปกติมันชิวนี้นะเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าปกตินี่แบบ ผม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 ค่อนข้างจะใจจดใจจ่อกับเกมไงผมก็แบบทำการแบบวางบูมาอัพอะไรแบบนี้มันจังหวะตรงกว่านี้มีแบบเคลียร์ขยะแป๊บนึงก็ลืมอัพบูมาไม่ได้ทำนู่นทำนี่บ้างมันก็เลยชิบหายอย่างที่ทุกท่านเห็นนี่แหละนะผม โอเคนะครับผมนะก็สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนั่นเองนะนะใครชอบคลิปนี้เนี่ยผมนะลืมกดไลค์กดไลค์ผมนะแต่ถ้าเกิดยังไม่ชอบก็ไม่กดก็นั่นเองนะผมไม่เป็นไรเนาะ เป้าหมายต่อไปนะครับผมนะคือการเอาเออร์วินถ้าผมได้เออร์วินผมจะสามารถฟาร์ม damage ได้ ชิวๆเนี่ยผมนะ ซึ่งก็นั่นแหละนะผม ขอแค่ได้เออร์วินมาก็พอนะผมนะได้เออร์วินกับอะไรอีกอันหนึ่งนะ อ่าถ้าผมได้เออร์วินมาแล้วก็ได้ไอ้เจ้า มันชื่อว่าอะไรวะแป๊บนึงขอผมนึกก่อน คิระเออคิระนะผมคิระหกดาวนะนะถ้าได้เอาเอาจริงคือถ้าได้คิระหกดาวมามันก็ชิลแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมนะแต่ประเด็นคือผมเกรงว่านะผมนะเกรงว่าเราอาจจะได้คิระหกดาวกันอีกช้าหน่อยนะผมนะซึ่ง คือเอาจริงๆคือตัวกาชาตอนนี้มันก็แบบไม่มาสักทีนะไอตัวอพอสโตระดับหนึ่งเนี่ยผมขาดแค่มันอันเดียวแบบเหล่าคีระทั้งหลายนะผมนะคือจะทำคีระหกดาวตอนนี้ก็ กำลังฟาร์มพวกตัวผสมอยู่นะผมนะ แต่ว่าก็นั่นแหละนะผมผมก็ ยังไม่มีตัวคีระที่จะเอาไปอีโวเลยสักตัวนะผมนะฉะนั้นคิดว่าถ้าจะเอาคีระหกดาวเนี่ยต้องไปฟาร์ม damage กันอีกสักรอบนึงนะผมนะไม่งั้นมันมันไม่ทันแน่นอนแหละนะผมนะอืมมันไม่ได้แน่นอนนะผม ก็ถามว่าจะฟาร์ม damage รอบนี้เอาตัวอะไรไปฟาร์มก็แน่นอนว่าต้องเป็นลักซัสนะครับผมนะถึงแม้ว่าระยะมันจะใกล้ใกล้ใกล้ชิบหายไปป่วงนะครับผมนะแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับผมนะส่วนบูมานี่ก็ ก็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 ตอนนี้ก็แบบเริ่มหยุดอัพก่อนไปอัพรีวายก่อนหรือยังไงก็ตามนะผมนะเป็นว่านั่นแหละ นะครับผมตัวนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนเองนะใครชอบเกมนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดไลค์ผมนะแต่ถ้าเกิดยังไม่ชอบไม่ต้องกดก็ได้เองเนี่ยผมไม่เป็นไรเนาะเจอใหม่ในภายภาคหน้านะครับผมนะอ๋อลืมบอกไปพรุ่งนี้ผมน่าจะไลฟ์นะครับผมนะพรุ่งนี้คือวันอะไรวันอาทิตย์นะครับผมนะเอา คิดไปคิดมาคลิปนี้ผมว่าน่าจะได้ on air หลังกับวันพรุ่งนี้ว่ะ เอาเป็นว่าคิดว่าผมก็น่าจะไลฟ์ไปแล้วแหละนะครับผมนะ ขอไม่การันตีนะแค่แบบตอนวันเสาร์เนี้ยผมแค่คิดไว้เฉยๆว่าผมอาจจะได้ไลฟ์นะผมนะแต่ว่าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมนะก็นั่นแหละนะผมก็โอเคนะนะส่วนนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ